ค่ะ อันนี้ก็มารีวิวนะคะกับข้าวที่เราห่อมากินที่ทำงานนะคะ พอดีได้งานอยู่ที่บริเวณใกล้ๆบ้านนะคะ พื้นที่ใกล้ๆบ้านก็มีโอกาสได้ทำกับข้าวห่อมากินนะคะ ตอนนี้สีสันดูไม่น่ากินนะคะ แต่ว่าก็มีคุณค่าทางสารอาหารเยอะอยู่ เป็นฟักทองนะคะที่ปลูกเองนะคะ อันนี้พ่อปลูกเองก็เลยเอามาแกงใส่กระดูกหมูแล้วก็ ใส่วุ้นเส้นค่ะ ตอนนี้วุ้นเส้นอืดมากแล้วนะคะ อันนี้เราไว้กินตอนกลางวันนะคะ อันนี้เป็นข้าวที่ห่อมา ส่วนตัวนี้นะคะ แก้วมังกรค่ะ แก้วมังกรนี้ก็เป็นแก้วมังกรที่ได้จากหน้าบ้านนะคะ เขามีเส้นหัวหมู เขาก็เลยให้มา ก็เห็นวางอยู่ที่บ้านสองวันแล้วไม่มีใครกิน กิ๊บก็เลยเอา มากิน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสุกแล้วมันก็จะเละเนาะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นน้ำพริกค่ะ เพราะว่าแกงมันดูเหมือนจะจืดก็เลยใช้น้ำพริกช่วยค่ะ ตัวนี้ซื้อที่ตลาดนะคะ กิ๊บจะซื้อมาไว้เป็นแบบยกโหลอะค่ะ ก็เอามาไว้กินเสริมนะคะ ใน กับข้าวเวลาที่เราอยากได้น้ำพริกมาทานนะคะ ก็ น่าจะตกกระปุกละสิบกว่าบาทนะ ตัวนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้ที่ต้องมีประจำเลย ก่อนหน้านี้ก็จะกินเป็นกาแฟ ซื้อก็จะเป็นอยู่ที่ราคา ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ แล้วก็รู้สึกว่าเอออยากจะลดต้นทุนก็เลยชงมากินเองเป็นกาแฟร้อน ก็มันจะมีบางฟิลนะคะสำหรับคนที่กินกาแฟก็จะอยากกินแบบกินร้อนบ้างกินเย็นบ้างอะไรประมาณเนี้ย ตอนนี้ก็คือจะกินร้อน ถ้ากินเย็นก็จะใช้โอวัลตินสองซอง แล้วก็กาแฟหนึ่ง แต่ถ้ากินร้อนก็จะใช้หนึ่งต่อหนึ่งเนาะ มันก็อร่อยดีอะค่ะ ก็ มันเป็นรสที่ตอนนี้กำลังลงตัวสำหรับลิ้นของกิฟนะคะ <laughs> ส่วนอันนี้ก็เป็นถั่วค่ะ เป็นถั่วดินต้ม อยากได้โปรตีน อันนี้ไปส่งของเมื่อกี้ค่ะ ที่ร้านก็คือส่งของเข้าไปในเมือง แล้วก็เจอแม่ค้าเขาหามาขาย แล้วเราก็อยากกินด้วย เราอยากได้โปรตีนตัวนี้ก็ซื้อมา ตัวนี้เป็นเขาขายแก้วละยี่สิบบาท ส่วนตัวนี้นะคะ เหมือนกับข้าวจะเยอะนะคะ วันนี้เยอะมาก แต่เมื่อวาน เมื่อวานไม่มีแค่กับข้าวอย่างเดียวกับเม็ดบัวเนาะ อันนี้ก็เป็นเม็ดบัว เม็ดบัวนี้เก็บมาเองเลยนะคะ แฟนเขาไปดักปลาไหลอะค่ะ มาไว้เลี้ยง เขาเจอก็เลย ตามทางเขาก็เลยเก็บมาให้ค่ะ เก็บมาให้หลายวันละ ก็นั่งกินเล่นๆนะคะ ก็อร่อยดี แล้วก็มันมีประโยชน์ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะบำรุงหัวใจนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า มันประโยชน์ยังไง ก็กินหมดนะนี่ขนาดเยอะเท่านี้ บางคนเขาก็บอกว่ามันเมา แต่ก็กินมันก็ไม่เมานะคะ ก็อร่อยดีก็กินเพลินดี ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นขนุน อันนี้เป็นขนุนที่น้าปลูกเองกลับไปบ้านกลับไปหาแม่นะก็เลยให้มาซีกหนึ่ง เอามาไว้ที่บ้านก็ไม่ค่อยมีใครกินแม่ย่าก็เลยให้เอามากินนะคะ แต่เนื้อมันอาจจะไม่ได้สวยไม่ได้อวบเท่าไหร่เนาะ มันแห้งๆแต่ หมดขึ้นด้วย แต่ความหวานแล้วก็ความหอมมันก็ยังมีค่ะ ก็ อร่อยดีค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ในหนึ่งวันของวันนี้นะคะ วันนี้ได้กับข้าวอุดมสมบูรณ์มากเลย เป็นกับข้าวที่ห่อมากินเอง เพราะว่าถ้าไม่ห่อมานะคะ ทุกคนก็มีมีร้านขายอยู่ข้างๆค่ะ ก็มีนานๆไปอุดหนุน อ่าเขาทีหนึ่งเพราะว่า ด้วยอยากเซฟงบประมาณด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวก็อยู่ที่ ที่เอ้ยสี่สี่สิบสี่ห้าห้าสิบประมาณนี้ค่ะ ถ้าน้ำถ้าเราซื้อก็อยู่ที่สามสิบบาทประมาณนี้ ก็วันหนึ่งก็ประมาณเจ็ดสิบบาทหนึ่งร้อยบาทก็แทบจะ หมดแล้วเนาะเหลือสามสิบบาท เท่านั้นเองค่ะ ก็ห่อมาแบบนี้ก็ประหยัดดีก็ทำกับข้าวไปด้วยก็กินได้ทั้งครอบครัว ค่ะ เซฟ ค่าใช้จ่ายได้เยอะค่ะ ส่วนน้ำตัวนี้ก็ เอามา ซื้อ แล้วก็พอขวดมันอยู่ก็ตอนแรกก็จะเก็บไปขายอะค่ะ แต่ว่า ที่บ้านนะคะเขาเอามากรอกน้ำไว้ดื่มอีกครั้งหนึ่งก็เลยได้ห่อมาค่ะ เลยเอามากินที่นี่ค่ะ นี่ค่ะในหนึ่งวันเมนูอาหารก็จะประมาณเท่านี้นะคะ รีวิวให้ทุกคนฟังนะคะ <laughs> ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ช่อง นี้นะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ก็กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ